100 คะแนนก็สามารถจะสร้างรายได้ได้แล้ว ในตำแหน่งของเรานะครับมีทั้งหมด 9 ตำแหน่ง รายได้ที่เกิดขึ้นนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ทาง ทางที่ 1 ก็มาจาก การซื้อมาขายไปหรือว่ากำไรขายปลีกนั่นเองตรงนี้ สมาชิกสามารถจะซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิกนะครับนำไปขายปลีกก็จะมีกำไรอยู่ระหว่าง 20-30% รายได้ที่ 2 เกิดจากการที่สมาชิก ไปแนะนำบอกต่อนะครับหลังจากใช้ดีมีการไปแนะนำตรงนี้ก็จะได้โบนัสค่าขยายธุรกิจนะครับหรือค่าแนะนำนะครับ 30% จากคะแนนอันนี้ได้ตลอดไปนะครับเราแนะนำครั้งเดียวเมื่อสมาชิกที่เราแนะนำมีการซื้อสินค้าทุกครั้งนะครับจะมีโบนัส 30% ให้กับเราเสมอโดยที่ตัวเราไม่จำเป็นต้องรักษายอดโบนัสข้อที่3นะครับเกิดจากการ สร้างทีมงานสร้างเครือข่ายในการแนะนำโครงสร้างนะครับบริษัทกำหนดโครงสร้างแรกนะครับให้เราสามารถวางติดตัวได้สูงสุด6สายงานใน6สายงานตรงนี้นะครับถ้าหากว่ามีการแนะนำบอกต่อกันไปก็จะขยายทวีคูณเป็นลักษณะ1แตก6คือ1เป็น6 6เป็น36นะครับ36เป็น216ลงไปแบบนี้นะครับบริษัทจ่ายโบนัสข้อนี้สูงสุด9ชั้น ชั้นที่1 10% ชั้นที่2ที่3ที่4นะครับ 15% ชั้นที่5ที่6นะครับชั้นละ 10% ชั้นที่7 8% ชั้นที่8 4% และชั้นที่9 3% ก็จะจ่ายสูงสุดทั้งหมด9ชั้นซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเครือข่ายนะครับขยายไปในลักษณะทวีคูณนะครับโบนัส9ชั้นตรงนี้เนี่ยสามารถจะสร้างรายได้นะครับในหลักแสนหลักล้านได้ส่วนโบนัสข้อที่4จะเป็นโบนัสบริหารทีมนะครับหรือที่เรียกว่า matching bonus ตรงนี้ในการที่เราสร้างคนคนหนึ่งนะครับให้การแนะนำคนคนหนึ่งเข้ามาเมื่อเขามีรายได้เกิดขึ้นบริษัทจะจ่ายเพิ่มเติมให้กับผู้แนะนำอีก 10% สมมุติเราแนะนำนายกอไก่เข้ามานะครับกอไก่เกิดรายได้ ในการสร้างโบนัสทีมของเขาสมมุติว่า 10,000 บาทบริษัทก็จะจ่ายเพิ่มเราอีก 1,000 บาทก็คือ 10% จากยอดรายได้ตรงนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเราแนะนำสมาชิกมาจำนวนมากแล้วแต่ละคนก็มีรายได้ ก็เหมือนกับว่าเราเปิดสาขานะครับเก็บค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้อีก 10% ทุกๆสมาชิกที่เราให้การแนะนำโบนัสข้อที่5นะครับจะเกิดจาก การที่เราขึ้นตำแหน่งสูงๆนะครับก็จะไปรับส่วนแบ่งทางการตลาดร่วมกับบริษัทนะครับหรือที่เรียกว่า on sale ก็จะมีโบนัสทั้งหมด 10% เป็นการแบ่งจ่ายในตำแหน่งสูงๆใครที่ขึ้นตำแหน่งมา ก็จะมาแชร์ค่าการตลาดตรงนี้นะครับจากยอดขายรวมทั้งบริษัทสุดท้ายก็อยากฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่กำลังจะมองหาโอกาสใหม่ๆนะครับหรือมองหารายได้เสริมในขณะที่เศรษฐกิจนะครับย่ำแย่อยู่ขณะนี้ บางท่านอาจจะมองว่าธุรกิจขายตรงครับเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับจะต้องไปง้อคนจะต้องหิ้วของไปขายดูแล้วไม่น่าทำแต่จริงๆหลักการของธุรกิจขายตรงนะครับเป็นเรื่องง่ายๆก็คือเบื้องต้นเกิดจากการเป็นผู้บริโภคเป็นผู้ใช้สินค้าซึ่งสินค้าเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเราก็ต้องใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันไม่ว่าจะเป็นสบู่นะครับเป็นแชมพูสระผมเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว ในแต่ละครอบครัวนะครับในแต่ละบุคคลจริงๆใช้ จ่ายกับในสิ่งเหล่านี้ไปเดือนหนึ่งก็หลายตังค์แต่ไม่เคยได้รับอะไรกลับคืนมา วันนี้เพียงแค่เราเป็นผู้เริ่มต้นนะครับใช้สินค้าเมื่อใช้ดีแล้วก็บอกต่อรายได้เหล่านี้ก็จะเริ่มทวีคูณขึ้นมาตามแผนการตลาดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับธุรกิจ Nature Nova เป็นธุรกิจของคนไทย วันนี้เราได้มีส่วนร่วมนะครับในการสนับสนุนธุรกิจของคนไทย นะครับเงินทองก็ไม่รั่วไหลไปไหน นะครับบริษัท Nature Nova นะครับเป็นหนึ่งในเครือข่ายของบริษัท Getter Pharma เพราะฉะนั้นในการที่เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท Nature Nova ก็ถือว่าได้ ร่วมพัฒนาธุรกิจของคนไทยนะครับไม่ให้เงินไทยได้รั่วไหลออกไปต่างประเทศด้วย กินใช้แล้วมีรายได้หลักการง่ายๆนะครับก็ขอฝาก นะครับท่านผู้ชมไว้นะครับ ถ้าสนใจที่จะมาเป็นสมาชิกของ Nature Nova นะครับก็สามารถติดต่อ นะครับตัวแทน ผู้จำหน่ายของบริษัท Nature Nova ได้สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรื่องราวของแผนการตลาด
นะคะ ใช่รู้วิธีการรับตังค์กันไป
นะครับผมแล้วก็ใครที่เป็นแบบสมาชิกนะคุ้มค่ามากๆนะครับคือบอกว่านอกจากจะได้ซื้อสินค้าราคาถูก
นะคะว่าทำยังไง ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ดีแล้วนะครับยังได้เงินคืนในบัญชี
มี pocket money ในกระเป๋าคืนกลับมาไว้ใช้จ่ายนะคะ
ด้วยโอ้โห นะครับ ก็เรียกว่าคือตำแหน่งนี้อยู่แล้วอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอยู่แล้วอยู่เลยอยู่ยงคงกระพันดีไหม
ดีจริงๆเลยนะครับ
ทำครั้งเดียว
ทำครั้งเดียวนะครับ
ใช่แล้วก็สะสมกันไปพี่ว่าง่ายนะคะเป็นสมาชิกกับโนวานี่ง่ายมากเลย
ง่ายๆครับง่าย นะครับแล้วก็มีสินค้าคุณภาพดีอีกเยอะเลยนะครับสบู่ใช้ดีหนุ่มขอนแก่นส่ง SMS มานะครับขอบคุณมาก
นะคะคุยกันบ่อยๆนะหนุ่มขอนแก่น
แล้วก็ สอบถามบ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ดีครับแล้วก็ใครสนใจนะครับก็สอบถามได้ทาง 530 4900 นะครับหรือว่าเบอร์มือถือครับทาง
อ่า
085 368 4411 นะ
ใช่แล้ว นะ
สอบถามได้เลยเดี๋ยวช่วงหน้านะครับตอนนี้
คุณอมราพรบอกว่าสบู่ใช้ดีเห็นไหมแสดงว่าลองใช้สบู่แล้ว
ครับ สบู่ใช้แล้วดีมากๆหน้าไม่มันเลยอ๋อคุณอมราพร
นี่สำหรับคนหน้ามันก็ใช้ได้นะคะใช้ได้ว่าใช้ได้
นะฮะ ดีครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ SMS ที่ส่งมาเรื่อยๆแต่ว่าช่วงหน้ารีบเตรียมโทรศัพท์ของคุณไว้ละกันนะครับคือว่า
ค่ะ ใช่เพราะว่ารับได้ไม่กี่คนเองนะประมาณ 3สายนะคะ
เราไม่กี่ท่าน นะครับอาจารย์นฤทธิ์หมอดูหมากรุกจีนรออยู่นะครับมีเรื่องราวของดวงของท่าน
นะ ใช่อาจารย์มาถึงแล้วเตรียมตัวรออยู่นะคะ
มาถึงแล้ว นะครับตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงสุดท้ายครับ
ค่ะ
เส้นทางสู่ฝันก้าวเดินไปด้วยกันกับบริษัทเนเจอร์โนวาสมัครเป็นสมาชิกเนเจอร์โนวาวันนี้เพียง 100 บาท รับสบู่สมุนไพรเนเจอร์เฮิร์บมูลค่า 85 บาทฟรี นอกจากนั้นยังรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย สนใจติดต่อ 02 530 4900 โทรมาหาเรานะคะ
มาแล้วนะครับผมช่วงที่ 3 ช่วงนี้ช่วง Nova Variety นะครับตอนนี้อาจารย์นฤทธิ์หมอดูหมากรุกจีนรออยู่แล้วนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
นะคะสวัสดีคะ
เจอกัน่อีกแล้วนะครับ
ครับเจอกันอีกแล้วครับ
นะใช
สัป่ดาห์นี้ยังเหมือนเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเตรียมโทรศัพท์ไว้แล้วกันนะครับ02
ครับผม
933 7949 โทรเข้ามาดูดวงสดๆเลยถูกต้องเลย
นะคะ มาจ่อรอได้เลยนะคะ
ครับผมครับผม
วันนี้รู้สึกว่าจะมีดวงของท่าน
นะ
ผู้ใหญ่
ผู้บริหารท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะฝาก
ครับผม
นะครับ
มาดู
ฝากโอเคฮะ
นะคะ
ในแจ้งมาซิวันไปเกิดนะฮะ
วันที่3 เมษายนค่ะ 2499ค่ะอาจารย์
3 เมษายน
ครับผม
นะคะ
ประมาณเวลาเกิด
เวลาเท่าไหร่ฮะ
เห็นเป็นช่วงประมาณตี 2 ตี 3 นะคะ
ครับผม
ตี 3
ผมก็วางแล้วนะฮะลองมาดูชาร์ตแล้วกันนะฮะนี่
ครับผม
ค่ะ
คือชาร์ต ของท่านนะฮะ
นะคะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ไอ้นี่คือปีเกิดนะฮะนี่ของผู้ใหญ่นะปีเกิดแล้วนี่ก็เดือนนี่วันนี่เวลานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนี้คือเทวดาประจำตัวก็ดูแลตัวนี้ทั้งหมดนะฮะนี่
ค่ะ
เหลืองๆดำๆเนี่ยดูแลตัวนี้ทั้งหมด
นะฮะ
โอเคนะเรามาดูตรงนี้ก่อน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะอาจารย์
ท่านเป็นธาตุทองสีขาว
ค่ะ
นะท่านเป็นธาตุทองสีขาว
ธาตุทองสีขาวครับ
ค่ะ
นะฮะ แล้วไอ้วันกับเวลาเกิดตรงนี้บวกกันเป็นมังกรน้ำแปลว่าทองอุ้มน้ำก็คือเงินตรา
อ
อืม
นะฮะนี่ทอืงนี่อุ้มน้ำคือเงินตรา
ม
ครับ
ซึ่งก็เป็นส่วนที่ดีนะฮะตัวที่สวยก็คือไฟเพราะว่าทองต้องโดนไฟไฟสีแดง2หน่วย
ค่ะ
นะฮะ
อืม
อืม
ไม่นี่คือวาสนาระดับชาติไม่นี่ก็คือชื่อเสียง
โอ้โห
อ๋อ
นะฮะเห็นไหมท่านมีวาสนาระดับชาติกับชื่อเสียงคอยอุ้มเอาไว้อยู่
ค่ะ
ครับ
นะฮะตอนนี้มันมี ตัวแปลกของเขาออกมานะของท่านคนนี้ออกมานะฮะ
ค่ะ
ยังไงครับ
ตัวแปลกคือ
ตัวแปลกคือ
<laughs> อาจารย์
คือเม็ดนี้คือทรัพย์ของท่านและความ
ครับ
ค่ะ
สำเร็จนะฮะ ทรัพย์ของท่านในความสำเร็จเนี่ย มันเป็นเบอร์37คู่กับ33เห็นไหมมันคู่กับข้างบนก็แปลว่า
อ่าฮะ
ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างมหาศาลเลยแต่ว่า
อืม
มันตลกนิดนึงคือหนึ่ง
ค่ะ
คือท่านเกิดเดือนมีนานะฮะ
เดือนมีนาคม
เดือนมีเดือน
วันชวด
ใช่ไหมครับ อืม
มีนา
ดวงแบบนี้เนี่ย
ชั่ว
ถ้ายุ่งกับ หยูกยาเคมีแก้ปัญหาดีที่สุดนะเพราะถ้าท่านทำอะไรเกี่ยวกับหยูกยาเคมีแก้ปัญหายอดเยี่ยมแล้วนี่ตัวที่หนึ่งก่อน
อืม อืมครับ
ค่ะ
นะฮะตัวสองก็คือดวงท่านเนี่ยตัวชื่อเสียงเนี่ยมันเป็นเล็งระดับบนเลย
อืม
นะฮะแสดงว่า ถ้าท่านโฆษณา ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต
อืมครับ
แล้วก็มีการติดต่อระหว่างประเทศปั๊บสินค้าจะไปไกลเลยไปเร็ว
อืม
นะฮะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยมีตัวหนึ่งต้อง อธิบายนิดนึง